ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ ทู บี นัมเบอร์ วัน วารายตี้ ค่ำวานนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเขตดินแดง ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ ทู บี นัมเบอร์ วัน วารายตี้ ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก ทู บี นัมเบอร์ วัน ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม รายการ ทู บี นัมเบอร์ วัน วารายตี้ เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้น เพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ ทู บี นัมเบอร์ วัน กับสมาชิก และส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติด ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที สอง เอช ดี ทุกวันเสาร์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที